สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับหม่ามี๊อีกแล้วนะคะ ในช่อง SUPERTSUKI ค่ะ วันนี้นะคะในช่วงหม่ามี๊รีวิว เราจะมารีวิวการทำข้าวเหนียวนึ่งให้ดูค่ะ นี่นะคะเป็นข้าวเหนียวที่เราล้างสะอาดแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ หก ชั่วโมงนะคะ อย่างถ้าเกิดใครจะทำเนี่ยอาจจะแบบแช่ไว้ตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แล้วเช้ามานึ่งก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แช่ไว้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ หม้อซึ้งตรงนี้ที่เราใช้ผ้าขาวบางรองนะคะ ผ้าขาวบางรองอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเทใส่กันนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเทใส่ไปในซึ้งแล้วเราก็เกลี่ยค่ะ ให้มันแบบกระจายตัวนะคะทุกคน ไม่ให้มันเกาะเป็นกลุ่มนะ มันจะได้สุกทั่วถึง อ่า นี่ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าเนี่ย ผ้าขาวบางปิด ห่อไว้ค่ะ ห่อไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำไปใส่ หม้อนี่ที่เรานึ่งไว้ หม้อนึ่งที่เราต้มไว้นะคะ ไม่ใช่ที่เรานึ่งไว้ แล้วก็ตั้งน้ำเดือด ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อค่ะ นี่นึ่งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ดูตอนที่เขาเสร็จแล้ว แล้วข้าวเหนียวจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เรามาเปิดช่อข้าวเหนียวดูกันเลยค่ะ เราต้องดูข้างใน นี่นะคะก็เป็นข้าวเหนียวของเรา ที่เราเมื่อกี้เรา เปิดมาแล้วรอบนึง แล้วก็ กลับด้านนะ ให้เขาสุกทั่วถึง เหมือนให้ข้างล่างข้างบนมันขึ้นมา มันจะได้แบบ นิ่มๆทั่วกันนะคะ อ่า นี่ นี่ก็เป็นข้าวเหนียวนึ่งของมีนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากทำก็ลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทานคู่กับ หมูทอดร้อนๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะอบไว้ก่อนเนาะ อบไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้ทานเลย แล้วก็ ปิดไฟได้แล้วอบไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันเป็นก้อนๆกันแล้วก็ อย่างนี้ นี่ โอเค ข้าวเหนียวของเราเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย